วันนี้ผมจะมารีวิวไม้ดูดส้วมของ Camera Man นะครับ ของแต่งตัวใน Sword
ขอโทษนะครับผมเรียกชื่อแมปผิดจริงๆแล้วชื่อแมปที่ว่า
อะไรที่มันครับนี่ครับ ตัวส้วมนี้
Sword Warrior
ทุกคนอยากรู้ไหมครับว่ามันใช้คู่กับอะไร แล้วมันได้มาได้ยังไง คุณเห็นตัวนี้ไหมครับ ใช่ครับเดินไปคุยกับมัน แล้วใช้ตรงที่มันเป็นเหรียญอีเวนต์ซื้อนะครับ ตอนนี้ตัวนี้ก็น่าจะบั๊กอยู่ มันต้องใช้คู่กับไอตัวนี้นะครับ ไอ Camera Man พอมันใช้คู่ Camera Man ใช่ไหมครับ มันจะถือไม้ถูส้วมสองไอไม้ดูดส้วมสองอัน แล้วมาดูกันครับว่ามันจะโหดแค่ไหนโอ้ใช้ได้ครับตีเร็วครับตีเร็วมากเลยนะครับนี่คือสมควรซื้อไว้นะครับเพราะราคาถูกด้วยครับดีด้วยราคาถูกมากเลยนะครับแล้วก็มีประโยชน์มากด้วยในโรงงานของผู้เล่นใหม่นะใครอยากให้ผมมาแจกโค้ดนะครับผมก็จะมาสอนแจกโค้ดนะครับในคลิปหน้าถ้าผมว่างนะนี่ก็ถึงด่าน3แล้วนะครับก็รีวิวโถส้วมของ Camera Man เท่านี้ครับบ๊ายบายครับ